แห่สงสารพรพรรณเกิดปราชญ์ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ เพราะเราหรอทีมถึงแพ้ พรพรรณพูดความรู้สึกหลังโค้ช IBK บอกให้ปรับที่ตัวเซต น่าเห็นใจมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ซึ่ง IBK นะคะ ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะพ่าย GS ไปแบบสุดมัน 1-3 เซตนะคะ ด้วยคะแนน 22-25 25-15 22-25 และ 20-25 ส่งผลให้ทีม IBK ค่ะ แข่ง 3 นัด แพ้ 3 นัด มี 0 คะแนนนะคะ จมบ๊วยของตาราง และก่อนหน้านี้นั้นนะคะ คิมโฮชุนค่ะ เฮดโค้ชของ IBK นะคะ ได้เปิดเผยว่า พรพรรณแทบไม่มีเวลาปรับตัว เธอเป็นมือเซตสไตล์เซตเร็ว เหมือนที่เล่นกับทีมชาติไทย แต่นักกีฬาของเราปรับตามเธอไม่ทัน ตอนนี้เราจึงต้องพยายามกำชับให้เธอเล่นช้าลงหน่อย เราต้องทำการบ้านเรื่องนี้ให้หนัก จริงๆ คิมฮาคยองจะต้องเข้ามาทำหน้าที่แทน แต่น่าเสียดายที่เธอเล่นไม่ได้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บ คาดว่าเธอจะกลับมาได้ในสุดสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามก่อนเริ่มฤดูกาลโค้ชคิมโฮชุนเคยให้คำมั่นว่าจะปล่อยให้พรพรรณเล่นในสไตล์ที่ถนัด แต่หลังจาก 3 นัดที่ผ่านมาต้องเปลี่ยนแผนเพราะผู้เล่นในทีมเล่นเร็วตามเธอไม่ทัน ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในเกมที่ผ่านมาค่ะ มีจังหวะที่โค้ชคิมโฮชุนนะคะเฮดโค้ชของ IBK ค่ะ ได้ดุลูกทีมหลายจังหวะ หนึ่งในนั้นก็มีพรพรรณเกิดปราชญ์ด้วยนะคะ มือเซตวอลเลย์บอลหญิงไทยที่โดนดุด้วย ทำเอาแฟนๆค่ะ แห่เป็นห่วงความรู้สึกของเธอ ล่าสุดนะคะ พรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ ก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกับแฟนๆ พร้อมบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ได้หน้าเจื่อนเพราะโดนดุ โดยได้ระบุว่า เวลาโดนโค้ชดุทำหน้าไม่ถูกเฉยๆ เป็นคนที่โดนดุแล้วไม่เครียด ก็กินน้ำไปแล้วก็ทำหน้าแบบนั้นไป ตอนเล่นทีมชาติไทยก็เป็นเหมือนกัน ก็ทำหน้าแบบนี้แหละ เวลาโดนโค้ชด่า ไม่ได้หน้าเจื่อนนะ และจากคำตอบของพรพรรณนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลคงหายห่วงไปได้เยอะค่ะ และรอลุ้นรอเชียร์ในแมตช์ต่อไปของสาวชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์กันนะคะ ทั้งนี้ค่ะก็ยังมีแฟนๆ IBK นะคะ เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น หลังทีมรักยังไม่ชนะใครเลย ในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้นะคะ จนนักกีฬากลัวว่าจะโดนด่าและตัวตบของทีมยังไม่เด็ดขาดพอ และนี่คือความคิดเห็นของแฟนๆบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยค่ะ การเปลี่ยนโค้ชน่าจะเป็นคำตอบ ดูเหมือนต่างชาติจะล้มเหลวทั้งคู่ เอาพรพรรณเข้ามาทำไม พลังของตัวรุกยังอ่อนมากเมื่อเทียบกับทีมอื่น เราจะออกจากที่สุดท้ายไม่ได้ ตัวเซตเก่ง แต่คุณแค่ต้องปรับให้เข้ากันได้ดีเท่านั้น บล็อกกลางเราตัวเล็กเกินไป ทำให้มีบล็อกแต่เหมือนจะไม่มี คู่แข่งจึงตบทำแต้มได้ง่าย รวมถึงฮวางมินคยองที่ต้องปรับฟอร์มการเล่นของเธอ การเซตของพรพรรณทำได้ดีระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับเกมแรก บอลแรกของทีมไม่ค่อยดี ฉันจึงคิดว่ามันจะดีกว่าที่จะลองเล่นในรูปแบบเซตเตอร์มากกว่าสไตล์โค้ช น่าเสียดายจริง ที่ผู้เล่นทุกคนต่างตัวสั่นและมองหน้ากันเพราะกลัวโดนโค้ชดุ ไม่ว่าคุณจะมองยังไง พรพรรณก็ถือว่าเสียเปล่าเกินไปสำหรับโค้ชที่มีอีโก้สูงอย่างคิมโฮชุน ในทางกลับกันดูเหมือนว่าจะเป็นโชคร้ายอย่างมากสำหรับพรพรรณ ฉันยังคิดว่าเธอกับโกฮีจินโค้ชของแทจอน เรดสปาร์คน่าจะเข้ากันได้ดี ถ้าคุณตามการเซตของพรพรรณไม่ทัน การก้าวไปสู่เวทีระดับนานาชาติจะยากไหม และนี่นะคะก็คือความคิดเห็นบางส่วนของแฟนๆ IBK ค่ะ ที่ต่างเข้ามาให้กำลังใจพรพรรณเกิดปราชญ์นะคะ และสำหรับโปรแกรมต่อไปของ IBK นะคะ ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ค่ะ มีคิวพบกับไฮพาร์ทนะคะ ต้นสังกัดของโมเมธนชชาสุขสด ในวันที่ 28 ตุลาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวไทยของเราทุกคนที่ไปเล่นลีกต่างประเทศด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ